สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ มื้อนี้จะพาพี่น้อง มาเบิ่ง วิธีการ วอร์มน้ำเชื้อแบบง่ายๆนะครับ การวอร์มน้ำเชื้อหรือว่าอุ่นน้ำเชื้อนะครับก่อนที่เราจะมาผสม สำหรับพี่น้องที่ ผู้ที่ยังบ่ชำนาญหรือบ่ทันรู้เรื่อง การอุ่นน้ำเชื้อก่อน ผสมนะครับ เราสิบ่ผสมน้ำเชื้อตอน ที่มีความเย็นนะครับ วันนี้ ผมก็จะมีผสมหนึ่งแม่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ว่าตัวใดนะครับเพราะว่าแม่นี่ เขาเคยล้างมดลูก แล้วนะครับ แล้วก็ ผ่านหนึ่งสัตว์ สัตว์ผ่านหนึ่งรอบนะครับก่อนที่เราจะ มาทำการผสม คือแม่นี่ครับ ตัวนี้ที่ทำการผสมนะครับ น้ำเชื้อ เรา เฮ็ดไว้แล้วนะครับ <coughs> เมื่อวานมีการผสมไปหนึ่งครั้งนะครับ มื้อนี้เราก็จะมาซ้ำ ที่นี่ น้ำเชื้อเขาจะมีความเย็นนะครับ เราก็ยังบ่ทันผสม เราจะอุ่น อุ่นหรือ warm warm เพื่อ ให้น้ำเชื้อ เขามีประสิทธิภาพในการเจาะไข่นะครับเพราะว่า น้ำเชื้อที่ออกจากตู้เย็น หรือว่ากล่องโฟม พี่น้องบางคนอาจจะไปซื้อหรือสั่งมาจากต่างจังหวัด เขาจะมีการ แพ็คในกล่องโฟมนะครับแล้วก็ จะเอาน้ำแข็งใส่เพื่อว่าน็อก น้ำเชื้อบ่ให้เชื้อตายนะครับ ก่อน ก่อนที่เราจะมีการผสมเราก็ต้อง อุ่นน้ำเชื้อก่อน นี่ครับ แม่นี่ครับ ที่สำคัญนะครับพี่น้องก่อนที่จะผสมก็ให้ทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ ทำความสะอาดอวัยวะเพศของเขาก่อนนะครับ ให้สะอาด เราก็จะใส่น้ำสะอาดนี่แหละครับน้ำ สายยางก็ได้ครับแล้วก็ ก่อนผสมเราก็เช็ดให้แห้ง แล้วก็ พี่น้องที่ซื้อซื้อมาเราจะเอาออกในกล่องโฟมครับ เราจะดึงดึงน้ำเชื้อ จับน้ำเชื้อออกมา ง่ายๆคือเฮาเฮาได้น้ำเชื้อออกมาจากกล่องโฟมหรือตู้เย็นนะครับ เฮาก็จะมาใส่ กระเป๋ากางเกงไว้นะครับ นี่ครับ สอดใส่กระเป๋ากางเกงสิให้สัมผัส นี่ครับ ให้สัมผัส ไอ้ร่างกายเฮานะครับ เพราะว่าร่างกายคนเฮา อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณสามสิบห้าถึง สามสิบเจ็ดองศาแต่บ่เกินสามสิบเจ็ดองศานะครับ น้ำเชื้อเขาก็จะอุ่นอยู่ประมาณ ประมาณนั้นนะครับสามสิบเจ็ดองศา จะบ่เกิน เกินนั่นไปนะครับ เอาใส่กระเป๋าไว้ประมาณ สามสิบนาทีนะครับ แล้วก็เฮาก็จะมือจับจับเบิ่งว่าว่า เขามีมีความอุ่นขึ้นส่ำใดนะครับก่อนที่จะผสมสมมุติว่าผ่านไปสามสิบนาที เฮามาจับเบิ่งว่า มีความอุ่นๆแหน่จักหน่อยเฮาก็ ผสมได้นะครับ มี บ่ต้องใช้การต้มน้ำ บ่ต้องใช้ปรอทนะครับเพราะว่า อุปกรณ์บ่บ่มีเฮาก็สามารถวอร์มได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าจับเบิ่ง จับเบิ่งสามสิบนาทีผ่านไปแล้วจับเบิ่งยังบ่ทันอุ่นเฮาก็ เอา เอาไว้ไว้ก่อนนะครับเฮาก็เพิ่มไปอีกจักสิบนาที ถ้าสมมุติว่าเขาอุ่นแล้วเฮาก็ เอาออกมาทำการผสมได้เลยนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าถ้า ถ้าเฮายังบ่ทันอุ่นบ่ทันวอร์ม น้ำเชื้อเขาก็ยังบ่ทันได้ตื่นตัวนะครับคือว่าเขา คล้ายๆว่าเขาเขายังนอนหลับอยู่นะครับ เพราะว่าเขาปลุกปลุกเขาด้วยความอุ่นนะครับ มื้อนี้เราก็จะมา ผสม แม่นี่ครับ ว่าเขาจะผ่านบ่รอบนี้ ผสมไปเมื่อวานครับวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดพฤษภานะครับหกห้า ตัวนี้ มดลูกอักเสบครับรอบก่อนเฮาก็ ล้างเรียบร้อยแล้ว รอบนี้เฮาก็จะมาทำการผสมคือว่าผ่านผ่านหนึ่งสัตว์ หนึ่งรอบสัตว์ คือยี่สิบเอ็ดวันนะครับ เขาเขาเป็นสัตว์ รอบหนึ่งแล้วก็เฮาข้ามนะครับบ่บ่ผสมเฮามาผสมรอบนี้นะครับก็ผ่านมาอีกยี่สิบเอ็ดวันก็เป็นสี่สิบสองวันนะครับ นี้เฮามาทำการผสมโดยใส่ หัวเดือยแม่สาวนะครับแต่ว่าแม่นี่เป็นเป็นแม่นางแต่ว่า จิมิเขาเล็กนะครับจิ้มเขาเขาน้อยเอาไว้ว่าเขาเล็ก เฮาก็สามารถใส่ ใส่หัว แม่สาวได้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นหมูแม่สาวก็จะบ่สามารถใส่ หัวเดือยแม่นางได้นะครับเพราะว่าหัวเดือยแม่นางเขาจะใหญ่ ใหญ่แล้ว มดลูก แม่สาวเขายัง ช่องคลอดเขายังแคบอยู่นะครับเราก็จะบ่สามารถใส่ ใส่หัวโฟมของเดือยแม่นางได้แต่ว่าแม่นางสิสามารถใส่ หัวโฟมของแม่สาวได้นะครับสำหรับแม่นางนะครับ จะสามารถใส่ของแม่สาวได้ เพราะว่าหัวเขาเล็ก ช่องคลอดเขาใหญ่มันก็จะเข้าได้นะครับ พี่น้องครับ ครับ มือ มือมือนี้เฮาใส่ใส่น้ำเชื้อ ของพ่อนี่นะครับ ของเจ้าปีเตอร์นะครับ รีดแบ่งกันกับลูกค้าพร้อมครับ คือว่า เป็นคิวของเขานะครับ รอบนี้ รอบหน้าจะเป็นคิวของเจ้าทองคำนะครับ มื้อนี้ก็จะบ่ให้พี่น้องได้เบิ่งการผสมนะครับ คือว่า อันผู้ ผู้ถือกล้องให้บ่มานะครับมื้อนี้ ก็จะ เอาไว้ รอบหน้าจะ ทำการผสมเทียมให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ มื้อนี้มาบอกแค่การวอร์มน้ำเชื้อหรือว่าอุ่นน้ำเชื้อ ซื่อๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ